พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาไปชมนวัตกรรมการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามในสะเก็ดข่าวช่วงหน้าค่ะ
และมาสะเก็ดข่าวส่งท้ายนะคะใครที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ฟังทางนี้ค่ะ ไปกันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรม Silver Nano ที่ศูนย์นวัตกรรม nanotechnology จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ผลิตได้เองในประเทศไทยไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศแล้วค่ะโดย Silver Nano นี้จะทำปฏิกิริยากับสารโปรตีนทั้งจุลินทรีย์แบคทีเรียแล้วก็ไวรัสให้หยุดการทำงานและตายในที่สุดซึ่งนวัตกรรมนี้ประยุกต์ใช้กับเรื่องใกล้ตัวได้นะคะเช่นการกำจัดกลิ่นตูตูเดี๋ยวจะหาว่าคุยค่ะเชิญนายแบบมาชูรักแร้แล้วก็ฉีดน้ำที่มีส่วนผสมของ silver Nano ฟิตฟิตเสร็จแล้วต้องมีการพิสูจน์ค่ะ
แล้วเป็นไงไหมฮะ
ไม่เหม็นเลยครับ
ส่วนกลิ่นที่รุนแรงกว่านี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะนี่ค่ะกลิ่นรองเท้างานนี้เจ้าตัวต้องพิสูจน์กลิ่นด้วยตัวเองนะคะ
มีอันนี้มันมีมีกลิ่นไหมมีไหม
ก็กลิ่นกลิ่นก็
โอ้โหแรงใช้ได้จากนั้นค่ะฉีดฟิตฟิตแล้วก็ให้ดมอีกทีจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ลองดมลองพิสูจน์ดิลองพิสูจน์ดิ
กลิ่นลักษณะนี้ค่ะเจ้าตัวพิสูจน์เองดีที่สุดค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ